เดี๋ยวนะถ้าผม ปึ๊บลงมาแล้วก็กด eject นี่ เอ้ยเนาะ อันน่ะตีลังกา รถดูรถ ไอ้เหี้ยรถ ไอ้เหี้ยรถเข็นมันยังไปได้ต่ออะไรวะ สวัสดีขอรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Stickman Dismounting นั่นเองซึ่งในเกมนี้เนี่ยได้มีน้องคนหนึ่งได้ request ให้ผมเนี่ยลองเล่นดูผมก็ไม่รอช้าครับผมไปโหลดมาเล่นดูแล้ว <laughs> ก็คือเกมนี้กติกามัน ก็ จะเป็นประมาณว่าถ้ายิ่งเจ็บตัวมากเนี่ยก็จะยิ่งได้คะแนนมากแค่นั้นเลยกติกามันมีแค่นี้แล้วก็มีอะไรวะที่แบบสร้างด่านได้ด้วยมั้ง <laughs> สร้างด่านเพื่อที่จะแบบให้เราเนี่ยเจ็บตัวเว้ย <laughs> แม่งเอ้ยเกมเนี่ยมันจะออกแนวซาดิสนิดๆนะเว้ยแต่ความรุนแรงที่มันจัดอยู่ในGoogle Play Store อ่ะมันจัดอยู่แค่12บวกเองว่ะ <laughs> ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันนะเว้ยจัดอยู่แค่12บวกเองซึ่งมันก็คงไม่รุนแรงมากเลยมั้ง YouTube คงไม่แบนผมหรอกเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าแบนหรือไม่แบนก็เดี๋ยวลองลงไปดูก่อนกันละกันก็มาในวันนี้อย่ารอช้าเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูเลยว่าไอเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงโอเคเชิญรับชมกันได้เลยครับผมไป โอเค มาเลือกท่าโพสกันก่อนเลยว่าจะโพสแบบไหนดี มีให้เลือก <laughs> มี6สูงด้วยว่ะเอาเรื่องเดี๋ยวนะ ใช้ขาใช้ตัว เอ๊ะใช้หัวเอาใช้หัวดีกว่าลองดูดิเป็นไงวะ เออ เออ เออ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  ได้เท่าไหร่ โอ้ ได้ไม่เยอะอ่ะ ไม่ได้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 ถ้าเป็นรองเท้าล่ะมันจะไปยังไง จึ๊บโอ้ย ไอ้แม่งตีลังกาอึ๊บอึ๊บโอ้โหทรมานเจ็บปวด รวดร้าว <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ยเกมอะไรดี โอเค ได้37เดี๋ยวนะไอ้ quest มันให้ทำอะไรเนี่ย ทำสกอร์ให้ถึง 4,000 นะ โอเคได้ถ้าจะให้สกอร์มันถึง 4,000 แบบเทพๆก็คงจะหนีไม่พ้น <laughs> ลองท่านี้ก่อนดีกว่าวะ ท่ามันน่าสนใจวะเดี๋ยวลองดิ เอาแรงๆไปเลยยึบโอ้โห แม่งเอ้ย กดพลาดกดพลาด โอ้โหเบาไปอ่ะโอ้โหแล้วดูค่อยๆลง <laughs> ค่อยๆลงดูอึ๊บอึ๊บ <laughs> โอ้ได้น้อยอ่ะเนี่ย เฮ้ย112เฉยอะไรวะ กลับได้เยอะเฉย ต่อไป <laughs> ถึงเวลาของท่าหกสูงแล้วคุณผู้ชมมันเลือกได้กี่ส่วนเนี่ยท่าเนี้ย เดี๋ยวนะ2 3 3ส่วนเหมือนในท่าแรกเลยเอาดิเดี๋ยวนะเริ่มจากล่างก่อนเลย เฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยไม่ใช่นี่โอเค แรงๆเลยนะ ฟับ ว้าว ยุย จึก อ่ะได้เท่าไหร่49มันสู้ไอ้ท่านั่งยองๆไม่ได้เลยเว้ยอะไรวะทำไมมันได้น้อยน้อยถ้ามันได้น้อยขนาดเบอร์กีนะเราจะต้องกระเถิบ ส่วนขึ้นไป แล้วก็ลองดูใหม่ ฟับนี่ได้เยอะแน่นอน สไลด์ลงมา ดูดิ เป็นไง ก็ได้91อ่ะมันได้น้อยกว่าไอ้ท่านั่งเยอะเลยอ่ะคืออะไรวะผมไม่เข้าใจ โอ้แต้มมีพอปลดล็อกด่านใหม่แล้วว่ะ จะดีไหมอ่ะ <laughs> อยากลองเหมือนกันนะเอาแต่ว่ามันมีแบบปลดล็อกตัวละครก็ปลดได้นะเว้ยแล้วก็แบบอุปกรณ์เสริมอ่ะหรือจะปลดล็อกด่านดีวะเอาเป็นว่าปลดล็อกด่านกันแล้วกันมา ลองเลยปึ๊บ เข้าเล่นเลย ดูซิด่านนี้จะเป็นยังไงวะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ มีพ็อปด้วยอ่ะ คืออะไรเนี่ย อ๋อสร้างด่านเองเหรอ ใช่ไหม ว่ะใช่ว่ะคุณผู้ชมมันให้สร้างด่านเองอ่ะอ้าว โอ้โห อะไรวะ ถ้าไม่สร้างด่านแล้วถ้าเล่นเฉยๆจะเป็นไง เริ่มจาก <laughs> ไอ้ท่านี้ก่อนเลยลองดูดิเป็นไง โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย ผมพลาดแล้วอ่ะผมไม่น่าซื้อด่านมาเลยอ่ะ คืนเงินได้ไหม <laughs> คืนเงินได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลยว่ะ เอาเป็นว่าก็ต้องกลับมาเล่นด่านเดิม <laughs> เพราะเราก็หลงนึกว่าซื้อด่านใหม่แล้วมันจะแบบ เขาเรียกว่าไง adventure ขึ้นใช่ไหมแต่กลับไม่ใช่เลยวะอะไรวะผมไม่เข้าใจเลย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเล่นเก็บแต้มหน่อยดิเพื่อที่จะซื้อ ของเสริมซะหน่อยโอเค ลงด้วยท่านี้เลย ตึบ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  <laughs> ทำไมต้องเอาหัวลงวะ นี่นอนอย่างเท่อะ โอเคได้ยัง ตอนนี้เราสามารถซื้ออันนี้ได้แล้ว มันเหมือนเป็นอุปกรณ์เสริมอะ shop car จัดมาเลยรออะไรวะนี่ <laughs> เอาว่ะเดี๋ยวมันโพสได้ไหม เอ้ยถ้าโพสเยอะขึ้นว่ะเดี๋ยวนะ เอานี่ก่อนพื้นฐานก่อน เอาแบบแรงๆเลยฟึบ ยังไง เอา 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 เอารถซิ่งไปไหนวะนะเอ้า รถเข็นซิ่งไปเฉยเลยอะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีข้อผิดพลาดเดี๋ยว เราต้องโพสท่านี้แล้วลองกด eject ดู นี่ไง ดู นี่ โอ้ โอ้ท่านอน ไอ้เหี้ยแล้วรถเข็นตามลงมาได้ยังไงวะน่ะเดี๋ยวนะถ้าผม ปึ๊บลงมาแล้วก็กด eject นี่ เอ้ยเนาะ อันน่ะตีลังกา รถดูรถ ไอ้เหี้ยรถ ไอ้เหี้ยรถเข็นมันยังไปได้ต่ออะไรวะ นี่ ไอ้เหี้ยเหมือนตอนเด็กอะที่แบบขึ้นไปเล่นบนรถเข็นของห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอะคุณผู้ชมเข้าใจไหม เนี่ยจะนั่งท่าประมาณนี้เลยเว้ยเดี๋ยวลองท่านี้ดิ ไป เอาเบาไปอะ นี่ไง ตีลังกา นี่โคตรเท่อะไม่กด eject มันจะเป็นยังไงวะ หัวทิ่ม หัวทิ่ม ไอ้เหี้ย ดู ไอ้เหี้ยท่า โอ้ยท่าอะไรวะ ดูท่าแหม เกมอะไรวะ ปลดล็อกได้อีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะเก้าอี้ เก้าอี้มัน ไอ้เหี้ยท่าแม่ง อย่างเอาอ่ะดูท่าดิเดี๋ยวเรามาเริ่มจากท่าธรรมดาก่อนนะเดี๋ยวนะลงไปแบบเฉยๆแบบไม่กด eject นะ เอาหน้าลง ไอ้เหี้ยล้อกระเด็นหมดแล้ว เอา ไอ้ห่าล้อกระเด็นไปคนละที่คนละทาง
Yeah!
นี่ ไอ้ท่าเมื่อกี้เดี๋ยวท่าเนี้ยอย่างได้อะผมว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่สุดยอดแน่เลยท่าเนี้ยลองดูดิ มับ นี่ ท่ามันจี้อ่ะคุณผู้ชมดูดิไอ้เหี้ยล้อรุ่นนำไปแล้ว ล้อนำไปแล้ว เหี้ยตัวยังลงไม่ถึงเลยล้อนำกูไปแล้ว เดี๋ยวเอาท่านี้ใหม่นะแต่ว่าคราวนี้จะกดเป็นในส่วนของ eject อ่ะคือดีดตัวออกมาเดี๋ยวนะ ฟึบแล้วก็ eject จังหวะนี้โอ้โหท่าอย่างสวย น่ะเอ้ยมีสโลว์ด้วยว่ะคืออะไรอ่ะท่ามันสวยเหรอ
Oh, come on.
เอา ไอ้เหี้ย ไอ้เซอร์ไพรส์ว่ะเก้าอี้ลง <laughs> อะไรวะ เก้าอี้แม่งร่วงใส่ทับหลังอีกเฉยเลยว่ะอะไรวะ สกูตเตอร์ เอ๊ะ เป็นไงวะลองดิสกูตเตอร์ว่ะ <laughs> ดูซิว่าท่า pose มีอะไรบ้างนั่งเฉยๆก็ธรรมดาว่ะโอ้อะไรวะ เนี่ยแค่นั่งกับยืนเอง ลองยืนก่อน อ่ะ เงี้ยวโอ้โอ้ เออเออ เออ มันจะค่อยๆลงทำไมวะเอ้า เอาค่อยๆเอาหัวไถลงดูดูดู เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยตาแม่งเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกม Stickman Dismounting ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็ไปดาวน์โหลดได้เลยที่ Google Play Store นะจ๊ะ โอเค ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมมือถือเกมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วก็ในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมและก็ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามากดรับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ย มีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับโอเคในวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรอีกเช่นเคย <laughs> ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อน